Mind&Nat
โอ้บันนี่เธอกำลังซ้อมรบเหรอ เอ๊ะบันนี่น่าจะไม่ได้ยินชายเก้าแน่ๆเลยน่ะไม่ใช่ นี่คือรถถังบันนี่จริงๆด้วย เพราะว่าชายเก้าเห็นบันนี่โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ชายเก้าเห็นก้นบันนี่ลากพื้นอยู่ โอ้โหถ้าเป็นคนอื่นก็คงไม่เห็นนะเนี่ย
โอ้ยให้ตายเถอะบันนี่อุตส่าห์แอบแล้วนะชายเกิลมาบอกว่าก้นบันนี่ลากพื้นนี่บันนี่ยอมไม่ได้เลยนะเนี่ยนี่แน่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 
ฮ่า โอ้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 ย
จะมาเป็นคนขับสำรองของรถถังบันนี่ได้เนี่ยต้องทำตามกฎของบันนี่อย่างเข้มแข็งและแข็งข้อเอ๊ะไม่ใช่เข้มแข็งนะเข้าใจไหม
เอ๊ะกฎของเธอคืออะไรเหรอในการขับรถถังเนี่ย
ข้อแรกเลยหนึ่งต้องเชื่อฟังบันนี่ เข้าใจข้อสองห้ามหือห้ามอือกับบันนี่ ข้อสามถ้าหืออือกับบันนี่ให้กลับไปดูข้อหนึ่งเข้าใจเปล่า
เออ ฉันว่านะ ฉันไม่เป็นคนขับรถถังของเธอหรอก เธอควรไปหาคนอื่นแล้วแหละ โอ้ว้าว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 
ถ้าทำตัวอย่างนี้บันนี่จะไม่ให้เล่นด้วยแล้วนะ
เอานี่มันบังคับกันชัดๆ เธอต้อง
ชายเกิลเธอจะไม่ได้มานั่งรถถังฉันนะถ้าเธอไม่ทำตามกฎของฉันนะฉันไปก่อนละบาย
โอ้ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ขึ้นด้วยดิขึ้นด้วยขึ้นด้วย
อยู่บนรถถังอยู่บนรถถังฉันต้องฟังตามตามกฎทุกอย่างเข้าใจบอ
ฮะฉันฉันขึ้นรถถังเธอไปแล้วนะ
ก็ต้องทำตามกฎไงชายเกิลไม่งั้นไม่ให้เล่นนะ
โอเคโอเค
เราจะทำการลาดตระเวนเมือง ดูซิว่ามีอะไรที่มันผิดปกติของเมืองเกิดขึ้นหรือเปล่าวันนี้เราจะเป็นพลทหารดูแลรักษาเซาไซซิตี้กันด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 ันชายเกิลเธอนั่งผิดที่แล้วเธอต้องนั่งหมายเลขสองนะ
ฉันว่าฉันนั่งตรงเนี้ยแหละดีแล้วบันนี่
ได้เลยชายเกิลแล้วแต่เธอเอ๊ะวันนี้เหตุการณ์ตกกะปิดีนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในทางไม่ดี
จริงด้วยน่ะ นานๆเซาไซซิตี้ของเราจะสงบอย่างนี้นะบันนี่
โอเคถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์ตกกะปินี่ว่าวันนี้จะไปกินข้าวที่ร้านลุงก่อนแล้วจะแวะไปเซเว่นซื้อของกับแก้มเอ้ไม่ใช่ซื้อของเล็กๆน้อยๆกลับไปกินที่บ้านนะชายเกิลเธอคิดว่ายังไง
ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าเธออย่าเพิ่งยิงปืนจากรถถังบ่อยนะ จากเหตุการณ์ที่มันสงบสงบน่ะ มันจะไม่สงบเอา
อ่าได้เลยชายเกิลเราเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แฮะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แฮะถูกแล้ว
ฮ่าถูกแล้ว งั้นมุ่งหน้าไปร้านลุงกันเลยดีกว่า โอ้
โอ้ยโอ้ยชนอีกแล้ว
รถถังมันใหญ่อะนะฉันเข้าใจ
ไป โอ้ชายเกิลถ้าออกจากรถเธอจะเดินเองได้นะบันนี่ขอบอกไว้ก่อน พูดถึงแล้วร้านลุง นั่นไงอ้าวเอามาจากไหนเนี่ย
อ้าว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 ปืนลั่นปืนลั่น
โอ้ใจเย็นเย็นชายเกิลเธอนี่มันนายอำเภอชายเกิลชัดๆเอ๊วันนี้เรามาหาลุงว่าแต่ลุงจะทำอะไรให้เรากินไหมนะ
<laughs>
ชายเกิลคิดว่ายังไงฮึ
ฉันก็ว่าก็คงไม่พ้นไก่อยู่ดีแหละ
อ๋อบันนี่เบื่อไก่แล้วอ่ะบันนี่ว่าเราไปเซเว่นเลยไหมไม่ต้องแวะร้านลุงแล้วเบื่อเบื่อ
ก็ดีนะฉันก็เบื่อเหมือนกันนะกินไก่ทุกวันเลยร้านลุงเนี่ย
อ้าวพวกนายไม่เข้าร้านแล้วปิดประตูเปิดประตูก็เล่นไปเลยเอ้ยฉันน้อยใจละฉันปิดร้านแล้วไม่ต้องให้พวกนายมากินแล้ว
โอ้
ไอ้ในเมื่อลุงไม่ให้เรากินแล้วเราก็ไปเซเว่นกันเลยดีกว่าชายเกิลเออ
ไปกันเถอะบันนี่
อะล้อเล่น
เออ
เดี๋ยวลุงน้อยใจชายเกิลลงมาคุยกับลุงสักหน่อยดีไหมเดี๋ยวลุงบอกเออปิดร้านแล้วไม่ให้กินแล้วนะไอ้พวกนายนี่ฉันก็คิดว่าแบบพูดเรื่องจริงอ่ะโอ้ขอโทษด้วยนะพอดีเออแต่ว่าวันนี้ไก่หมดแล้วไม่มีอะไรให้กินแล้วในเมื่อพูดว่ากินไก่อีกแล้วนะลุงก็ไม่มีอะไรที่จะเอามาให้เธอกินแล้วอะนะ
เออสรุปก็คือไก่ก็ไม่มีใช่ไหมลุง
ไม่มีไก่แล้วลุงนี่แน่ตีทีหนึ่งไอ้พวกเธอนี่มันพวกอันธพาลนะนะบันนี่เดี๋ยวนี้ทำตัวเป็นมาฟงมาเฟียเป็นแกนนำชายเกิลไปแล้วเหรอใช่แล้วบันนี่เป็นหัวหน้าชายเกิลเองแหละไปลูกน้องจัดการคุณลุงเลยสั่งสอนให้คุณลุงได้รู้บ้างว่าคุณลุงทำอย่างนี้มันไม่โอเคไปจัดการเลยลูกน้อง
โอ้ไม่ฉันจะไม่เป็นลูกน้องเธอ
อ้าวถ้าเป็นอย่างนี้บันนี่จะไม่ให้เล่นด้วยแล้วนะอ้าอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะสั่งบันนี่สั่งอะไรเธอก็ทำหมดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ เออเออเออ เออไม่ใช่ลุงฉันก็จะมายืนข้างลุงฉันก็จะไม่เป็นลูกน้องบันนี่
เอออย่าไปตามใจบันนี่มันมากนักนะบันนี่มันได้ใจให้ให้ตายเถอะถ้าเธอไม่อยากเป็นลูกน้องฉันฉันจะไปหาลูกน้องเองก็ได้เชอะเซเว่นเลยละกัน
เออฉันก็ไปเซเว่นด้วยเหมือนกันนะลุงถ้าลุงไม่มีอะไรให้กินน่ะ
อ่าโอเคโอเคฉันก็ว่ากันว่ากัน
โอเคค่ะลุงงั้นเจอกันนะ
เจอกัน นี่แน
ว้ายโอ่้
ไปดีกว่าจัดการไทเกอร์เรียบร้อยแล้ว
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยเหมือนเดิมโอ้โอ้วิ่งตามรถถังเธอ วิ่งตามไม่ทันเอ้ยก็แหมกระโดดขึ้นทันพอดีน่ะใช่ก็ว่าบันนี่น่ะเธอไปหาลูกพิงที่อื่นเถอะโอ้ยฉันฉัน่ฉันไม่เป็นลูกพิงของเธอหรอกโอ้ยลงดีกว่า
นี่แน นี่แน่ถ้าเป็นอย่างนี้บันนี่ไม่เล่นด้วยแล้วบันนี่บอกไว้ก่อนระเบิดรถถังไปเลยไม่ให้เล่นด้วย นี
เอ้ย่
ย่าเข้าเซเว่นดีกว่าบันนี้บันนี่เป็นอันธพาล
เอา
ว้าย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 ไทเกอร์เธอไม่เป็นลูกน้องฉันฉันจะไปหาลูกน้องของฉันเองในเซเว่นละกันเฮ้ย
อย่างกับเซเว่นมีทุกอย่างจริงๆเนี่ยเธอจะไปหาลูกน้องจากเซเว่นได้ยังไงกันนะเซเว่นมันไม่ได้ขายทุกอย่างขนาดนั้นนะ
มันต้องมีอยู่แล้วนะ เอ๊ วันนี้จะเลือกกินน้ำอะไรดีนะ เลือกไม่ถูกเลยแฮะ น้ำนี้ก็น่ากิน น้ำนั้นก็น่ากิน เอาน้ำไหนดีน่ะ เลือกไม่ถูกเลยแฮะ ถ้ามีใครมาเลือกให้ฉัน ฉันจะรู้สึกดีมากกว่านี้นะ เฮ้ย เอเซเว่นจะมีลูกน้องบ้างไหมน้อหิวน้ำจัง ไปหาน้ำกินดีกว่า
มันจะมีได้ยังไงกันนะบันนี่เธอก็พูดแปลกๆ
เอ๊ะ ฉันจะเลือกกินน้ำอะไรดีนะ ใช่เลือกนานจังเลยบันนี่ว่า นี่ น้ำอัดลมเนี่ยซื้อๆไปเนี่ยก็จบแล้ว ไม่รู้อยากกินอะไรก็หยิบหยิบไปก็จบแล้ว เฮ้เป็นความคิดที่ดีเลยนะเนี่ย ทำไมนายถึงเก่งอย่างนี้น่ะ อ่ะก็บันนี่เป็นมาเฟีย บันนี่เป็นหัวหน้ามาโดยตลอด บันนี่ก็ต้องรู้แล้วว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรเนี่ย น้ำอัดลมเนี่ยเจ๋งมากเลยซื้อกินก็อร่อยเลย อ่าขอบคุณมากเลยนะบันนี่ ใช่ไม่ต้องขอบคุณหรอกนี่นายสนใจมาเป็นลูกน้องฉันไหม เป็นลูกน้องเหรอ เฮ้ยมันก็น่าสนใจดีนะ ไอ้สนใจอยู่แล้วชายเก้าฉันมีลูกน้องแล้วหนึ่งอ่ะนี่เลยชื่ออะไรเนี่ยนายชื่ออะไรเนี่ย อ่าฉันชื่อไซตามะนะ เอ๊ะไซตามะเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเลยแฮะไอ้ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเย่ฉันมีลูกน้องแล้วเห็นเปล่านี่นี่นี่ลูกน้องเดี๋ยวฉันซื้อน้ำอัดลมให้นะ อ่าขอบคุณมากเลยครับ
โอ้บันนี่สรุปเธอได้ลูกน้องจากเซเว่นจริงๆด้วยนะไม่น่าเชื่อเลยนะ
ธรรมดาที่ไหนล่ะอู้นี่นายสนใจไปบ้านฉันป่ะไปไปมีอะไรให้ทำบ้างเหรออุ้ยมีเกมต่อสู้เดี๋ยววันนี้จะชวนเล่นนะไปบ้านบันนี่กันดีกว่าไปไปไป
สรุปสุดท้ายบันนี่ก็ได้ลูกน้องมาจากเซเว่นมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะแต่ว่าคนที่ชื่อไซตามะเมื่อตะกี้แอก็รู้สึกว่าแอบคล้ายๆการ์ตูนเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรวันวันอะไรสักอย่างใครรู้บอกชายเกิลได้นะวันพีซหรือเปล่าโอ้ไม่น่าใช่นะชายเกิลขอแอบไปดูหน่อยดีกว่าว่าบันนี่จะเล่นกับลูกพิงค์คนใหม่ของบันนี่ยังไงน่ะปกติบันนี่นะชอบจะสั่งนู่นนี่นั่นตลอดเลยน่ะชายก็จะดูซิว่าไซตามะจะเล่นกับบันนี่ได้หรือเปล่า
เย้ในที่สุดบันนี่ก็มีลูกน้องแล้วนี่กฎของบันนี่นะเหมือนเดิมเลยที่บันนี่เคยบอกทุกคนไว้ว่าข้อแรกคือต้องเชื่อฟังบันนี่นะข้อสองคือห้ามมีหือมีอือกับบันนี่และข้อสามคือถ้าหืออือกับบันนี่ให้กลับไปดูข้อแรกเข้าใจไหมไซตามะ เข้าใจแล้วนะว่าแต่มีเกมให้เล่นจริงเหรอ มีสินี่ไงเกมเนี่ยนี่เอาจอยไปเลยเนี่ยนั่งโซฟาก็สบายแล้วเล่นกันเลยดีกว่าเอาไหมไซตามะ ได้เลย
บันนี่เล่นกับไซตามะจริงๆด้วยน่ะแถมยังบอกกฎข้อเดิมอีกต่างหากที่บอกกับชายเกิลน่ะชายเกิลว่านะถ้าไซตามะไม่เล่นตามกฎของบันนี่บันนี่ต้องไม่พอใจแน่ๆเลยน่ะแต่ว่าใครจะไปทำตามกฎของบันนี่ได้ถูกข้อขนาดนั้นกัน
หุยแพ้น่ะ อุ้ยทำไมเล่นเก่งอย่างเงี้ยให้บันนี่ชนะไม่ได้เลยเรื่องไงอะไซตามะ อ๋อบันนี่ต้องการชนะหรอกเหรอ ใช่บันนี่ต้องการชนะน่ะต้องให้บันนี่ชนะเข้าใจไหม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอีกตาหนึ่งนะอีกตาหนึ่งนี่นี่นี่อืมอืมอุ้ยแพ้อีกแล้วอะไซตามะนายแกล้งบันนี่บันเนี่ยกฎของบันนี่ก็คือต้องเชื่อฟังบันนี่เข้าใจไหม ก็เข้าใจนะแต่เล่นแบบนี้มันจะสนุกตรงไหนเหรอ มันสนุกตรงที่บันนี่ชนะไงไม่สนุกด้วยแล้วนะ นี่เนี่ยเจ้าไซตามะว้า
โอ้
เด็กไม่ดีต้องโดนทำโทษนะ
เฮ้ย โอ
เออ้แต่ไม่คิดว่าจะตีบันนี่แรงไปหน่อยเหรอ
เฮ้ยไซตามะสั่งสอนบันนี่ไปแล้วนะเฮ้ย โอ้เป็นไปตามที่ชายเก้าคิดเลยว่าไซตามะต้องทนไม่ได้นะ <laughs> บันนี่ฉันตามดูเธอมาตลอดเลยนะเมื่อตะกี้นะ
อ่าชายก็ใช้โดนรังแกนะติดตู้เย็นเอ้ยไม่ใช่ติดทีวีเลยโอ้หนีดีกว่าไซตามะโหดร้ายมากฉันนึกออกแล้วไซตามะมาจากเรื่องวันพันแมนนี่นาโอ้เจ้าหมัดเดียว
เออ โอ้จริง
ตีทีเดียวน็อกเลย
ด้วย ฮ่าก็บันนี่เธอไปทำลายไซตามะก่อนนี่นา
เออเออ ไปโรงพยาบาลดีกว่าไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองเออเออเออ เออเออเออคลานคลานเดี๋ยวแล้วจ้าจะไม่เล่นอย่างนี้แล้วจ้าจะไม่ทำตัวเป็นหัวโจกแล้วจ้าผิดไปแล้วจ้า
<laughs>